ช้างพังคีรีบัญชร ช้างทรงคู่พระบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม้จะเป็นช้างพัง แต่กลับมีงาขนายงอกยาวถึงหนึ่งศอก ตามความเชื่อนับเป็นช้างที่ขลังยิ่งกว่าช้างพายทั้งปวง ว่ากันว่าครั้งพระองค์ตั้งทัพณวัดกองดินปืน ทรงตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวต่อเทพยดา ปรารถนาช้างคู่บารมีหนึ่งเชือก แล้วไม่นานช้างพังคีรีบัญชรก็ปรากฏขึ้น ประหนึ่งเป็นผลแห่งปณิธานของพระองค์เอง เมื่อกองทัพธนบุรีประชิดเมืองจันทนบูรณ์ ฝ่ายเมืองจันทร์ระดมยิงปืนใหญ่น้อยดุจห่าฝน จนหลวงพิชัยอาสาถึงกับต้องเข้ามารั้งช้างไว้ มิให้พระองค์ทรงช้างฝ่า
Hold her steady, Luang Pichai.
เข้าไปแต่ แล้วพระเจ้าตากหันมาตรัสว่า
We must stand our ground. Majesty,
ตัวกู ยังมิได้อะไรแก่ชีวิต
she feels the enemy's fear.
มึงเป็นใครเล่าจึงมาห่วง
กูสิ้นสุรเสียง พระองค์จึงทรงไสช้างพังคีรีบัญชร พุ่งเข้าชนประตูเมืองจันทร์ด้วยพระองค์เอง เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ประตูไม้ใหญ่ก็แตกพังทลายลงเป็นอัศจรรย์ภาพนั้นกลายเป็นตำนานแห่งชัยชนะ และเป็นสัญลักษณ์แห่งพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้กอบกู้แผ่นดินไทย ช้างพังคีรีบัญชรไม่เพียงเป็นพาหนะศึก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและบารมีของพระเจ้าตากสิน ทุกครั้งที่เล่าถึงยุทธหัตถีเมืองจันทร์ช้างเชือกนี้ยังคงตราตรึงในความทรงจำของไทยทุกยุคสมัย